ไปดูการเกี่ยวข้าวของน้องๆนักเรียนกันบ้างนะคะ
ครับ
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูค่ะก็ได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีเกี่ยวข้าวในแปลงนาอนุรักษ์ณศูนย์เรียนรู้การเกษตรอบต.สาคูจังหวัดภูเก็ตเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมให้คงอยู่คู่ชุมชนค่ะ นี่คือภาพของน้องๆเด็กนักเรียนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะที่กำลังเรียนรู้การเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมและได้ลองเกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิตภายในศูนย์เรียนรู้การเกษตรอบต.สาคูโดยมีนายตารินปัญญาวัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูพร้อมผู้บริหารและประชาชนและปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนร่วมกันรื้อฟื้นประเพณีเกี่ยวข้าวแบบโบราณที่หายไปจากชุมชนให้กลับมามีชีวิตสร้างคุณค่าให้กับวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมประเพณีโบราณของชุมชนค่ะ
ทั้งนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มนะครับในการลงแปลงนาเกี่ยวข้าวก็มีการทำพิธีทำขวัญข้าวซึ่งก็เป็นพิธีโบราณนะครับเพื่อที่จะแสดงถึงความเคารพและระลึกถึงพระแม่โพธิ์ศพที่บันดาลให้ข้าวที่ปลูกนะครับออกรวงอย่างสวยงามสมบูรณ์จากนั้นนะครับก็ได้ลงกันเกี่ยวข้าวด้วยเคียวนะครับพร้อมกันในแปลงนาสาธิตซึ่งก็เป็นแปลงพันธุ์ข้าวปทุมศูนย์หนึ่งนะครับเป็นข้าวที่ผู้บริโภคนิยมรับประทานกันในปัจจุบันเพราะนะครับสามารถที่จะปลูกได้ทั้งปีซึ่งใช้เวลาปลูกนะครับเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่านั้นก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้นำข้าวนะครับไปฟัดนะครับเพื่อที่จะแยกเมล็ดข้าวเปลือกและรวงข้าวออกจากกันก่อนที่จะรวบรวมไปเก็บไว้ในยุ้งฉางเพื่อที่จะรอการสีข้าวต่อไปครับ
อย่างไรก็ตามนะคะกิจกรรมนี้นะคะนอกจากเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมตามวิถีคนภูเก็ตในอดีตให้คงอยู่แล้วนะคะยังเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นถ่ายทอดสู่เยาวชนคนรุ่นหลังให้ตระหนักและเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีโบราณของท้องถิ่นควบคู่ไปด้วยค่ะ